กลุ่มบริษัทปตท.นำองค์ความรู้ด้านการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมมาประยุกต์ใช้ในการผลิตชุดอุปกรณ์และระบบตรวจวัดอุณหภูมิและควบคุมโซ่ความเย็นนะครับสำหรับติดตามอุณหภูมิตู้จัดเก็บวัคซีนโควิด สิบเก้า และมอบให้กับทางกระทรวงสาธารณสุขนำไปใช้ในโรงพยาบาลทั่วประเทศนะครับติดตามรายละเอียดเรื่องนี้กับคุณเยาวลักษณ์โบราณมูลครับ
กลุ่มปตท.มอบชุดอุปกรณ์พร้อมระบบตรวจวัดอุณหภูมิและควบคุมโซ่ความเย็นจำนวน สองพัน ชุด ให้กระทรวงสาธารณสุข เพื่อสร้างความมั่นใจในคุณภาพการจัดเก็บวัคซีนโควิด สิบเก้า ของโรงพยาบาลทั่วประเทศ โดยทางโรงพยาบาลสามารถติดตามอุณหภูมิตู้จัดเก็บวัคซีนได้แบบเรียลไทม์ หากพบอุณหภูมิผิดปกติ ระบบจะแจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์มือถือของผู้ดูแล และแสดงบนแผงควบคุมส่วนกลาง เพื่อเข้าตรวจสอบและแก้ไขได้อย่างทันท่วงทีและนอกจากนี้โรงพยาบาลและส่วนกลางยังสามารถจัดเก็บและติดตามสืบค้นข้อมูลได้
มีความง่ายในการติดตั้งนะครับ แล้วก็มีความง่ายในการใช้งาน สามารถที่จะไปใช้ได้กับ ตู้ทำความเย็นในหลากหลายรูปแบบนะครับ ไม่ได้มีข้อจำกัด ความ สมบุกสมบันกันละกันนะครับ ก็คือเราออกแบบเพื่อที่จะตอบโจทย์บริบทของการใช้ในชุมชนที่ห่างไกลนะครับ ในที่ที่กันดารที่ในหลายหลายครั้งเนี่ยอาจจะมีกระแสไฟฟ้าที่จำกัดนะครับ ก็ได้ออกแบบให้มีระบบแบตเตอรี่สำรอง ได้ออกแบบให้มีระบบจัดเก็บข้อมูลภายในของตัวเองเป็นระบบ เอส ดี card ที่สามารถที่จะ ดำเนินการจัดเก็บข้อมูลต่างๆเนี่ยแม้ในยามที่กระแสไฟฟ้ามีความขัดข้อง
เทคโนโลยีเพื่อติดตามและควบคุมอุณหภูมิการจัดเก็บวัคซีนนี้ถูกพัฒนาโดยบริษัท เอ ไอ and Robotics Ventures จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทในเครือปตท.สผ.ที่ได้นำเทคโนโลยีการเก็บข้อมูลคลื่นไหวสะเทือน หรือ Seismic ซึ่งเป็นองค์ความรู้ด้านการสำรวจปิโตรเลียมมาประยุกต์ใช้
เราเอาไอ้เทคโนโลยีตัวนี้มา apply ใช้กับไอ้ตัว Cold Chain Device ตัวนี้นะครับ หลักการทำงานก็คือ อุปกรณ์นี้ก็จะมีตัววัดอุณหภูมิ แล้วก็มีตัวแปลงสัญญาณอุณหภูมิเนี่ยเพื่อที่จะขึ้นเพื่อที่จะเอานำไอ้สัญญาณที่ว่าเนี่ยอัพขึ้นไปบน Cloud Storage นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อจาก Cloud เนี่ยเข้าไปที่ศูนย์ควบคุม
การจัดส่งวัคซีนให้กับโรงพยาบาลเพื่อฉีดให้กับกลุ่มเสี่ยงเป้าหมาย ต้องใช้ระบบควบคุมโซ่ความเย็น ควบคุมอุณหภูมิที่ สองถึงแปด องศาเซลเซียส เพื่อคงประสิทธิภาพของวัคซีน การมีเทคโนโลยีติดตามและควบคุมอุณหภูมิการจัดเก็บ จึงช่วยให้มั่นใจว่าวัคซีนถูกจัดเก็บในระดับความเย็นที่ได้มาตรฐานทุกขั้นตอน
ซึ่งปตท.ก็เห็นความ ตั้งใจของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ แล้วก็เห็นเป็นห่วงถึง ประโยชน์ของพี่น้องประชาชน นะเขาก็เลย ตัดสินใจที่จะบริจาค อุปกรณ์ชุดอุปกรณ์ควบคุมนี้มาให้กับกระทรวงสาธารณสุขซึ่งเป็นประโยชน์เป็นอันมากนะครับทำให้การขนส่ง เกิดความรวดเร็วแล้วก็ไม่ต้องมานั่งคอยเช็คว่า วัคซีนแต่ละจุดแต่ละขวดเนี่ยจะต้อง ได้ผ่านการเก็บรักษามาอย่างดีหรือเปล่า
ชุดอุปกรณ์พร้อมระบบตรวจวัดอุณหภูมิและควบคุมโซ่ความเย็นจากกลุ่มปตท.จำนวน สองพัน ชุด จะถูกจัดส่งไปใช้สำหรับบริหารการจัดเก็บวัคซีนโควิด สิบเก้า ในโรงพยาบาล หนึ่งพัน แห่งทั่วประเทศ การสนับสนุนในครั้งนี้เป็นการใช้ความเชี่ยวชาญและองค์ความรู้ด้านเทคโนโลยีวิศวกรรมของกลุ่มปตท.ในการช่วยเหลือและป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า เยาวลักษณ์โบราณมูลสำนักข่าวไทย อสมท รายงาน